วัสดีครับพบกับ SELF Online Optical ครับวันนี้ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับแว่นกันแดด Rayban รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RB 3569 ครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นปัญหาเดิมๆครับ coat เลนส์ลอก coat เลนส์ลอกจนทำให้ตัวโลโก้ Rayban หลุดออกไปเลยครับกลายเป็นตัวอักษรไม่ชัดเจนเลย ลูกค้าก็เลยสั่งเลนส์มาเปลี่ยนครับจริงๆสเปคเลนส์รุ่นนี้เป็นเลนส์ polarized ด้วยนะครับก็จะเขียนว่า Rayban แล้วก็ P แต่อันนี้คือโดน coat แบบลอกจนแบบตัวอักษรไม่ชัดเจนเลย เลนส์ที่สั่งมาเปลี่ยนก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ตรงสีตรงรุ่นครับ เปรียบเทียบเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ดูครับ จะสังเกตได้ว่าเลนส์ใหม่ก็เนี่ยครับตัวอักษรชัดเจนครับ Rayban แล้วก็ P เรามาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมา service กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ